คลิปนี้นะครับผมพาพี่ๆมาชมการติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบ 100K ของโรงงานนะครับ ใช้เป็นแผง mono half cell นะครับผม ก็มีทั้งหลังคาด้านล่างแล้วก็ หลังคาด้านบนนะครับผม มีติดตั้งกาวนะครับผมกาวแผง อันนี้เขาเรียกกาวลักนะครับผม แล้วก็จะมีกาวเพจนะครับผม อยู่ ระหว่าง ตัวมิดแคมป์นะครับผม อันนี้ก็เป็นท่อเหล็กสำหรับในการร้อย สาย ไฟโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้ก็กล่องเก็บ ระหว่างกล่องเก็บสายเราก็จะมี กาวด้วยนะครับผม เป็นบันไดนะครับผมไว้สำหรับเดิน ขึ้น maintenance นะครับผม เราก็จะติดตั้งไว้เลยนะครับ ไว้สำหรับ maintenance ล้างแผงหรือว่าเวลา แผงโซลาร์เซลล์มีปัญหานะครับ ด้านล่างก็กำลังเดินท่อน้ำประปานะครับผมสำหรับ ในการ maintenance ล้างแผงนะครับผม